เรียนท่านนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตดิฉันนางสาวอุไรวรรณ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดขจรรังสรรค์ ในนามคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ของโรงเรียนเทศบาลวัดขจรรังสรรค์ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ใน โรงเรียนเทศบาลวัดขจรรังสรรค์ตระหนักถึงภารกิจความรับผิดชอบต่อเด็กและเยาวชน จึงมุ่งเน้นการพัฒนาสร้างสรรค์เชื่อมโยงความรู้ประสบการณ์ ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ไม่หลงลืมความเป็นไทย เพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกิดความคิดความใฝ่ ความให้แก่ตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติต่อไปในอนาคต ในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 ในวันนี้ ได้จัดกิจกรรม นันทนาการการแสดงความสามารถของเด็ก การเล่นเกม การละเล่นต่างๆ พร้อมทั้งได้มีการจัดเลี้ยงอาหารขนมเครื่องดื่ม และมอบของขวัญให้กับเด็กๆทุกคนที่เข้าร่วมงานในวันนี้ โดยได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากเทศบาลนครภูเก็ต ชุมชนบ้านซ้าง มูลนิธิตุ้ยตุยศาลเจ้าตุ้ยตุยชุมชนตลาดสด รวมทั้งหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนต่างๆ ผู้ปกครองนักเรียนทุกคน โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ เพื่อให้ผู้ปกครองได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสได้แสดงความสามารถในด้านต่างๆ เพื่อให้มีการส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก ให้มีความพร้อมตามความเหมาะสมตามวัย เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อให้ชุมชนและโรงเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต ได้กรุณาให้เกียรติเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 ของโรงเรียนเทศบาลวัดกระจรรังสรรค์และก็ชุมชนกราบเรียนเชิญค่ะ
นมัสการเจ้าคุณรัฐนะครับท่านผอ.นะครับตลอดจนกรรมการ ชุมชนนะครับกรรมการ ตลาดเมืองซานกรรมการ อาร์ม จุยตุยนะครับอาร์มจ้อนะครับผู้แทนจากกรรมการ ชมรมผู้ปกครองนะครับตลอดจนสมาชิกสภาเทศบาลนครภูเก็ตผู้ปกครองคุณครูนะครับที่เคารพรัก ตลอดจนน้องๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้รู้สึกยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ของโรงเรียนวัดขจรรังสรรค์ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆภาคส่วนทุกๆเครือข่ายที่มาร่วมกันสนับสนุนกิจกรรมดีๆให้เกิดขึ้นให้เด็กๆมีความสุขไม่ว่าจะเป็น ชมรม ทางชุมชนนะครับทางโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บริหารท่านผอ.ท่านรองผอ.ตลอดจนคุณครูนะครับทุกๆคนนะครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจสละเวลานะครับมาทำกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆแล้วก็ผู้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นท่านคุณรัตน์นะครับทางเจ้าวาดวัดขจรรังสรรค์แล้วก็ทางชมรมผู้ปกครองนะครับทางศาลเจ้าทางอาร์มจุยตุยนะครับอาร์ม อุจจ้อนะครับรวมถึง ชุมชนทุกๆท่านนะครับกรรมการทุกๆท่านที่เสียสละกันนะครับรวมถึงผู้สนับสนุนทุกๆรายที่ผมอาจจะไม่สามารถเอ่ยและกล่าวชื่อได้ครบถ้วนนะครับก็ขออนุญาตฝากความขอบคุณไปยังทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะชมรมผู้ปกครองนะครับที่ได้ช่วยกันสนับสนุนงบประมาณต่างๆให้กับทางโรงเรียนนะครับเป็นเครือข่ายที่ร่วมมือกันนะครับก็เพราะฉะนั้นแล้วในสิ่งที่ทางโรงเรียนขับเคลื่อนมาเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าเพื่อประโยชน์แล้วเพื่อการพัฒนาการศึกษาให้กับเด็กๆเยาวชนลูกหลานเราจริงๆนะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็ถือโอกาสนี้ขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆเราทุกคนนะครับจะเป็นเด็กที่ดีนะครับก็ขออนุญาตฝากคำไว้3คำสำหรับลูกๆทุกคนนะลูกนะสิ่งหนึ่งที่นายกอยากจะเห็นเด็กๆทุกคนเนี่ยเป็นเยาวชนที่ดีในอนาคตในภายภาคหน้านะครับอยากฝาก3คำไว้ให้กับลูกๆทุกคนตระหนักนะครับเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วทุกคนจะมีความสุขคำแรกก็คือคิดดีลูกนะคิดดีหมายความว่ามุมมองใดๆที่ลูกคิดอ่ะก็คือขอให้คิดดีๆนะครับอะไรที่ไม่ดีก็อย่ามาอยู่ในสมองนะครับ ทำดีอะไรที่ทำได้แล้วก็ทำเป็นประโยชน์ต่อตัวเองต่อครอบครัวต่อคนรอบข้างก็ขอให้ทำดีนะครับและสุดท้ายก็คือ พูดดีทำดีนะครับคิดดีพูดดีทำดีนะครับ3คำก็ขอให้ลูกๆทุกคนเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วลูกทุกคนจะมีความสุขตลอดไปนะครับก็บัดนี้ก็ได้เวลาที่เหมาะสมยิ่งแล้วก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกๆท่านณที่นี้นะครับร่วมกับผมเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ของโรงเรียนวัดขจรรังสรรค์ณบัดนี้ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะคะลูกเวทียังไม่สมบูรณ์ขออีก 1% ค่ะนี่เลยค่ะเดี๋ยวนะคะ เตรียมตัวนะคะพอสิ้นเสียงอันนี้ปัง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 นั่นคือเราจะเปิดเวทีวันเด็กของเราอย่างเป็นทางการนะคะ ขอเชิญท่านผอ.ท่านรองบนเวทีด้วยนะคะ ขอเชิญคุณโกสุมด้วยค่ะ ตัวแทนของชุมชนวันนี้นะคะได้ มามีส่วนร่วมจัดงานวันเด็กของโรงเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามานับถอยหลังกันนะลูก เดี๋ยวเรามานับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ
แป๊บนึง
นั่นแหละค่ะเดี๋ยวมีอยู่เดี๋ยวให้เลยค่ะขึ้นเชิญแล้วค่ะ โอเคค่ะ เอาเด็กๆลูกเราจะนับถอยหลังเริ่มที่9นะลูกนะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอเตรียมเวทีนิดนึงลูกเตรียมเวทีนิดนึงค่ะผอ.ค่ะรองค่ะขยับมาให้มันเท่ากันโอเคค่ะ พร้อมไหมคะนับถอยหลังเริ่มที่9ลูก9 8เราขอเข้าสู่ทุกคนเข้าสู่วันเด็กของโรงเรียนเทศบาลวัดขจรรังสรรค์ค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าท่านนายกยังอยู่ขอหยิบ รางวัลใหญ่ อ๋อหยิบก็ไม่ได้แล้วเหรอคะโอเคค่ะโอเคค่ะดังนั้นเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกับเด็กๆนิดนึงนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวถ้าชุมชนขาขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปกันก่อนค่ะ คุณครูทุกท่านค่ะเชิญด้านหน้าเวทีก่อนนะคะทำเวลาให้หน่อยค่ะคุณครูคะคุณครูและบุคลากรทุกท่านด้านหน้าเวทีเลยค่ะ นั่งแล้วแต่ท่านเลยค่ะตอนนี้เด็กๆทุกคนตื่นเต้นอยากจะ หยิบรางวัลกันแล้วอยากจะเต้นนะคะเวทีก็พร้อมแล้ว ท่านแขกผู้มีเกียรติด้วยนะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรติขอเชิญร่วมถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยค่ะ ด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ โตโตน้อง นะน้องโตค่ะเชิญค่ะถ่ายรูปร่วมกันค่ะ ผู้ปกครองนะคะที่บริเวณนี้เชิญได้เลยนะคะมาถ่ายรูปร่วมกันได้เลยนะคะ Mini heart ค่ะเด็กๆ mini heart ลูก mini heart ค่ะ เอาเย่เย่ลูกเย่ค่ะ1 2 3เย่ เด็กๆลูกเด็กๆหันหน้าไปทางนู้นเลยลูกเด็กๆหันหน้ากลับหลังหันนะลูกกลับหลังหันหน่อยเย่โอเค ทุกคนกลับหลังหันไปแล้วเย่พร้อมกันอีกทีนะลูก ขอเย่พร้อมกันอีกทีหนึ่ง <laughs> พร้อมนะ1 2 3เย่ เย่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  ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง1 2 3เย้ โอเค น่ารักมากค่ะขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอบคุณมากมากค่ะ ดังนั้น <laughs> ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะอันต้องเป็นผอ.ที่หยิบรางวัลเปิดเวทีนะคะ ต้องเป็นผอ.ค่ะฝ่ายรางวัลเตรียมพร้อมค่ะเราจะหยิบรางวัลใหญ่หนึ่งรางวัลเปิดเวที กล่องรางวัลเชิญนะคะเราจะหยิบรางวัลเปิดเวทีวันเด็กค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ เอามาค่ะรางวัลพิเศษค่ะเด็กๆปรบมือหนึ่งครั้ง ไม่ได้ยินคุณครูเดี๋ยวไม่ได้ยินชื่อคุณครูนะเรียกชื่อนะปรบมือสองครั้ง หัวเราะหนึ่งครั้ง มีแต่น้องๆเลยที่ทำตามคุณครูพี่ข้างหลังไม่ได้ยินเสียงคุณครูแน่เลย อีกสักครู่ลูกอีกสักครู่ นะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตนะคะท่านมาเป็นประธานเปิดเวทีวันเด็กวันนี้เวทีเราเปิดแล้วพร้อมแล้วนักแสดงเอ่ยของขวัญรางวัลเอ่ยพร้อมแล้วนะคะ
อ๋อไปตรงแขก
พร้อมที่จะแสดงณตอนนี้แล้ว
มอบทุนก่อนไหม
เอาน้องได้ไหม เดี๋ยวเอาแค่ตัวนี้ เนื่องจากปีนี้เรามีความพิเศษนะคะโรงเรียนไม่ได้จัดงานตามลำพังนะคะเรามีชุมชนรอบข้างของโรงเรียนเราซึ่งมีชุมชนอะไรบ้างเด็กๆดูบนเวทีนะลูก
ชุม
มีตั้งแต่ชุมชนบ้านซ่าจุ้ยตุย
ค่ะ แล้วก็มูลนิธิจุ้ยตุ๋ยนะคะลูก
แล้วก็มีศาลเจ้าพุทธเจ้าแล้วก็มีชุมชนตลาดสดเทศบาลภูเก็ตซึ่ง ผู้มีอุปการะคุณเหล่านี้ก็สนับสนุนของขวัญรางวัลให้เด็กๆงั้นคุณครูจะถือโอกาสนี้นะคะเปิดเวทีเดี๋ยวคุณครูจะเชิญแขกผู้มีเกียรติตรงนั้นสักท่านหนึ่งเอาใครดีเอ่ย เอาคณะกรรมการขั้นพื้นฐานของโรงเรียนดีกว่านะคะ คุณบุญชนะค่ะโอเคค่ะให้เกียรตินายมาหยิบรางวัลสักหนึ่งรางวัลเปิดเวทีวันเด็ก
รางวัลแรกนะคะรางวัลแรกเปิดสำหรับ
เดี๋ยวคุณครูให้
กิจกรรมวันนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
คุณครูให้ท่านเลือกรางวัลก่อนค่ะเดี๋ยวเอาอะไรดีคะลูกรางวัลแรกเปิดเวทีเอาอะไรดี
พี่เก่งเว้นช่วงไว้ให้เพลง
เอาจักรยานค่ะเด็กๆเรียกร้องจักรยานค่ะเอาคันไหนดีคะในท่านเดี๋ยวให้ท่านเลือกเลย
ขั้นไหนดีคะ
เอาคันแบบว่าเอาคันไหนดี เอาคันใหญ่สีอะไรดีคะสีแดงไหมคะเอาสีแดงครูเดียสีแดง ภาวนาเร็ว
จักรยานสีแดงนะคะ
ภาวนาเร็วเมื่อกี้ใครเป็นเด็กดีบ้างเนาะ
อันนี้เป็นอภินันทนาการจากร้านเกียรติศิลป์สเตชันเนอรี่นะคะ
เอาเร็วค่ะคาถาต้องเข้าแล้วโอมจะได้ใครหนอจะได้ใครหนอ โอ้มาเลือกเกยมาเลือกเกยมาเลือกเกย ได้ค่ะ อยู่ในมือครูแล้ว ครูก็ตื่นเต้นประหนึ่งได้ตัวเอง อ้าว น้องๆประถมน้องๆอนุบาล ขอแสดงความเสียใจด้วย เพราะที่คุณครูหยิบได้เป็นของพี่มัธยม
มอไหนคะครูที่มอไหนคะ
มัธยมหนึ่งอยู่ไหนลูก ไม่ได้ยินมัธยมสอง เช็คก่อนเช็คก่อนมัธยมสาม2 กับ 3เสียใจด้วยนะคะ คนที่ได้ไปเป็นมัธยม1/1อยู่ตรงไหนเอ่ย
ม1/1อยู่ไหนคะลูกยกมือหน่อยค่ะ1/1
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายผู้หญิงทำใจนะคะผู้ชาย
ชื่อขึ้นต้นด้วยสอเสือ นามสกุลลงท้ายด้วยลอลิง
ใครอะครูทิ
เจ้าตัวรู้หรือยัง
รู้หรือยังคะ
เอายืนขึ้นเลยถ้ารู้ตัวเองว่าใช่หรือเปล่า ยืนเลย
สอเสือลงท้ายลอลิงนามสกุลใคร
สิทธิ์อะไรดี เด็กชายสิทธิศักดิ์มาก
สิทธิศักดิ์มากมูลค่ะ ปรบมือยินดีกับเพื่อนหน่อยค่ะลูก
เปิดเวทีนะคะของ
เปิดด้วย1/1เลยนะคะ
1-1มาเลยค่ะพอหนึ่งด้วยเลขหนึ่ง งวดนี้เลขหนึ่งแน่ๆเลย ยินดีด้วยครับ เรายังปั่นได้ไหมหรือจะประมูลขายเลย ขายเลย
ขายครับ เรียนเชิญท่านผอ.นะคะแล้วก็เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะ
โอเคค่ะขอแสดงความยินดีด้วยรางวัลแรกนะคะจักรยานก็เหลือ13 คัน โอเคค่ะ
เพลินไปหน่อย
โอเคค่ะ เอาหลายๆรางวัลค่ะทีนี้ผอ.พร้อมแล้วค่ะ น้องปานเชิญรางวัลพิเศษค่ะผอ.ว่าผอ.พร้อมแจกวันนี้เอา ทุกระดับชั้นเลยใช่ไหมคะเอารางวัลพิเศษมาก่อนค่ะพอจะกี่ชิ้นรางวัลพิเศษหยิบบอกว่าแจกไปเลยวันนี้เดี๋ยวจนเหลือเก็บกลับไปสะพานหินอีก อ๋อเลือกเลยค่ะอ๋อเลือกเลย พออยากได้อะไรพอหยิบเลยค่ะ พี่หมีค่ะ พี่หมีนะคะเป็นของคุณครู รุ่งทิวาเลี้ยวสกุลนะคะนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นของคุณครูวิจิตราแล้วก็อันนั้นเป็นของคุณครูอารามศรี ไม่เป็นไรค่ะ นะ3 ชิ้น พอ จะเอาอะไรอีกคะพอ ได้ค่ะ อันนี้ชิ้นไหนครับพอ สองชิ้นก่อนค่ะชิ้นที่หนึ่ง โอ้ยน้องอนุบาลต้องชอบแน่เลยน้องอนุบาลสองอยู่ไหนลูกอนุบาลสองเด็ก ชาย ปรณกร ผ่องสุวรรณลูกมาเร็ว
ปนกรผ่องสุวรรณ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วลูกมาเร็วลูกมาเร็ว อันนี้เป็นของคุณครูรุ่งทิวาได้อนุบาลสองด้วย ได้ลูกตัวเองด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะผอค่ะมอบเด็กค่ะ โอเค อันนี้ลูกอันนี้ครับอันนี้ครับอุ้ยดีใจคือหน้าตาแบบว่าดีใจมากเนาะยิ้มเต็มที่เลยลูก5 4 3 2โอเคยินดีด้วยครับ ครูปารับเด็กเลยลูก ต่อไป ชิ้นนี้ลูกของครูวิจิตราเป็นตุ๊กตา น้องหมีน่ารักน่ารักค่ะ ว่าค่ะเมื่อกี้อันไหนเอ่ย ที่เมื่อกี้ ที่บอกถือไว้เมื่อกี้ ยังค่ะอันนี้ค่ะอันนี้แหละค่ะ อันนี้ก่อน อันนี้เป็นของ น้องป.2อยู่ไหนเอ่ย เป็นผู้หญิง เด็กหญิงอะไร ปรีชยาแซ่เก่ามาเร็ว โอเคค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ขอถือไว้เลย โอเค อันไหนคือรางวัลหยิบมาเลย อันนี้ปไหนก่อน อ๋ออันนี้ป .4 ถึง 6ใช่ไหม2 ชิ้นใช่ไหมพออ่ะป .4 ถึง 6 2 ชิ้น พอหยิบมาเลยค่ะอยู่ในมือคุณที่แล้ว
Happy Birthday น้องหลุย
เนี่ยตัวนี้ด้วยค่ะพอป .4 ถึง 6ได้มาป .6 1 ชิ้นป .6 อยู่ไหนเอ่ยป .6 1แล้วก็ป .5/1
ខែនឹកបងនឹក ខ្ញុំ នឹកសោក
เอาน้องก่อนนะขอให้น้องชิ้นไหนคะ ชิ้นนั้นเป็นของเด็กชาย
សន្សំលុយតាំងពីឆ្នាំមុន
รัชชานนท์แซ่เตินค่ะ เอามาเอาเลยลูกมาเอาไป
មានអូនឲ្យ បងគួយ គុយ បើសិនអូនចិត្ត
อยู่ไหนอยู่ไหน นับหนึ่งนับหนึ่ง อยู่ไหน นับสอง
รัชชานนท์อยู่ไหนลูก มาไหมคะรัชชานนท์เป็นนักแสดงหรือเปล่า
มาครับ มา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 
มาค่ะเชิญทางนี้เลยลูกมาเลยค่ะ
ตกลงกันก่อนนะคุณครูนับสามแล้วคุณครูตัดสิทธิ์เลยนะ ต่อไปของพี่ป.6 ค่ะ 6/2อยู่ไหนเอ่ย เด็กหญิง กัน
ចូលឆ្នាំ
ยาพัฒน์เหมราค่ะ อยู่ไหมอยู่ไหม ถ้าช้านับหนึ่งสองสามแล้วคุณครูสละสิทธิ์เลย
រាល់
หนึ่งสองสาม กัญชพรโลกคุณครูขออภัย
រាល់ខែ
ไหนคุณครูเบสชื่อเราอีกแล้ว
បងឆ្នាំ ថ្មី ទៅទេ តាម ការងារ គួរគប្បីខ្ញុំមានមិនរងនឹងធំស្នាមញញឹមនាងក្នុងឆ្នាំថ្មីស្រងជកាជួបយាយមកពេញតកកាកូឡាក៏ថ្មីសំខាន់នឹងជ័យ បង
กัญชพร มัธยมค่ะ
សំខាន់ឆ្នាំថ្មី ទេវតា ឲ្យ បង
เอาครูกิ่งทักชิ้นไปมัธยม
អើយបងអើយបងមិនដឹងបងមែនមិនមែនស្គាល់ទេធំកំពុងមែនរងវិធីចង់ជួមែនទេ
พี่ม.3อยู่ไหนพี่ม.3ของมัธยมค่ะ2 ชิ้นค่ะผอ พี่ม.3ค่ะ
ជួយទៅទេតាមការគួរគប្បី
พี่ม.3เอา
មានមិន រងនឹង
โอเค 2 ชิ้นค่ะครูกิ่ง
ស្នាមញញឹមក្នុងឆ្នាំ
อันนี้นะคะเป็นของขวัญที่สนับสนุนโดยเจ้าอาวาสวัดขจรรังสรรค์ 3/1อยู่ไหนเอ่ย 3/1 กุมขมับเลยสงสัยไม่อยากได้เด็กชายณัฐวัฒน์ชัยสวัสดิ์ค่ะ อยู่ไหม 3/1เลย ไม่เอาใช่ไหม
3/1ค่ะณัฐวัฒน์
ไม่เอาคุณจะให้คุณตีที
ค่ะ แล้วก็นี่คือบรรยากาศของวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ณ อาคารอเนกประสงค์วัดขจรรังสรรค์นะคะ
เราไม่ใช้ก็ให้สาวๆในห้องใช้ก็ได้นะ สาวๆเขาไม่เกี่ยวอยู่แล้ว อีกชิ้นนึงค่ะยัง
แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่คุณครูนะคะ เป็นนักเรียนชั้นม.1 ค่ะม.1 นะคะ
อยู่ไหนเอ่ยม.1ออกสองชิ้นแล้วนะวันนี้
เมื่อกี้1/1ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ก็1/1
โอ้ยม.1จริง
เด็กชายปรัชญาปาน
บรรยากาศวันนี้นะคะ ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็คึกคักมากเลยนะคะ ภายในโรงเรียนก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะ หาก
ได้สวยๆลูก เออได้ค่ะขอบคุณพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็วันนี้แอดขอปิดการไลฟ์สด ไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในช่วงถัดไปค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านรองปลัดเทศบาลนครภูเก็ตนะคะนางสาวแอนนาสมงามนะคะได้ให้เกียรติขึ้นมาจับรางวัลให้เด็กๆนะคะ
เหมือนเดิมค่ะผู้ถือรางวัลเหมือนเดิมค่ะรางวัลพิเศษป.1
รางวัลพิเศษ
หรือว่าสองค่ะเมื่อกี้สองนะโทษทีค่ะ
ขึ้นมา
เดี๋ยวให้เลือกก่อนค่ะเลือกก่อน เป็นรางวัลพิเศษนะคะรางวัลได้เลยค่ะ
อ๋อครับ ครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีกับวันเด็กนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆวันเด็กทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ถ้าเป็นผมเองในอดีตก็เป็นวันที่ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็เป็นวันที่น้องๆจะได้รับโอกาสได้ของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ทั้งเด็กและทั้งผู้ปกครองนะครับ มีความสุขนะครับ มีความสนุก และก็มีชีวิตนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่นี้ก็ถือโอกาสให้ชีวิตที่สดใสนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเทศบาลนครนะครับ แม้แต่ว่าชุมชนทุกชุมชน ก็จัดกิจกรรมเยอะแยะครับ วันศุกร์นะครับพลาดวันเสาร์ก็มีนะครับ ถ้ามีโอกาสอะไรก็ ไปเจอกันร่วมงานในวันสะพานหิน และก็ในตามชุมชนของเทศบาลนครภูเก็ตได้ทุกๆวันครับ ใน2วันนี้ครับ ขอบคุณนะครับเชิญชวนทุกคนกันนะครับ สวัสดีวันเด็กครับ
เอามากระเป๋า ท่านรองปลัดบอกว่าเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสม สงสารน้องสงสารเพื่อนนะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเด็กยืนให้แล้วสีชมพู
แล้วก็ รางวัลต่อไปนะคะรางวัลพิเศษอีกชิ้นหนึ่งเป็นตุ๊กตานะคะ
ป.2 ป.2 ป.2ไหนเอ่ยเป็นผู้ชายยกมือ